ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามานะครับลบไฟล์ขยะนะครับจากแอปพลิเคชันที่ เคยลบไปแล้วนะครับ หรือเราจะมาลบไฟล์หน่วยความจำนะครับที่ Play Store นั้นเก็บไว้นะครับว่าเราเคยลบแอปพลิเคชันไหนไปบ้าง เราเคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไหนแล้วเราลบไปแล้วนะครับมันจะเก็บไฟล์หน่วยความจำนั้นไว้อยู่นะครับหรือ ข้อดีอีกอย่างก็คือเราจะสามารถนะครับดูได้ว่านะครับเราเคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไหนมาได้มาแล้วบ้างนะครับหรือเราอยากจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเก่าๆแต่เราหาไม่เจอนะครับเราก็สามารถนะครับดูที่เมนูนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ของเพื่อนๆนะครับ กดไปที่ Play Store ของเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมองไปที่โลโก้มุมบนขวานะครับโลโก้มุมบนขวานะครับจะมีโลโก้ของเราอยู่แบบนี้นะครับให้เพื่อนกดเข้าไปที่โลโก้นั้น นะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมองหานะครับหัวข้อที่มีชื่อว่านะครับการจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับการจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับกดเข้าไปที่คำว่าการจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปที่หัวข้อนี้นะครับคำว่าจัดการนะครับกดเข้าไปที่คำว่าจัดการหนึ่งทีนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้านี้นะครับมันก็จะบอกว่าแอปพลิเคชันในมือถือของเรามีกี่แอปนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับกดที่คำว่าติดตั้งแล้วตรงนี้นะครับกดไปเลย ปุ๊บอ่าแล้วมาที่คำว่าไม่ได้ติดตั้งนะครับคำว่าไม่ได้ติดตั้งหมายถึงแอปที่เราเคยดาวน์โหลดนะครับแล้วเราลบไปแล้วแต่ตอนนี้ไม่ได้ติดตั้งอยู่ในเครื่องของเรา นั่นเองนะครับกดเข้าไปที่ หัวข้อนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะเจอนะครับแอปที่เราเคยดาวน์โหลดมาเราเคยติดตั้ง ลงในเครื่องของเราแล้วนะครับเราก็จะสามารถมาดูได้ว่าเออเราอยากจะโหลดแอปเก่านะครับ แต่เราหาแอปนั้นใน Play Store ไม่เจอนะครับเราก็เข้ามาในเมนูนี้นะครับแล้วมากดที่แอปนั้นหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าติดตั้งเลยนะมันก็จะติดตั้งแอปเก่าๆที่เราเคยลบ นะครับลงไปในเครื่องของเรานะครับแล้ว ถ้าเราอยากจะมาลบแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับมันจะเป็นไฟล์เล็กๆนะครับที่ Play Store เก็บไว้นะครับเพื่อที่จะ บอกให้เราว่านะครับเราเคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาก่อนหน้านี้นะครับแต่ เราได้ลบไปแล้วนะครับเราอยากจะติดตั้งอีกก็เข้ามาติดตั้งที่หน้านี้ได้ง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาใน Play Store ก็ได้นะครับแต่การเก็บ นะครับไฟล์เล็กๆพวกนี้นะครับเมื่อมีการเก็บสะสมเป็นเวลานานนะครับบางคนอาจจะไม่เคยลบนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเข้ามาดูที่ฟังก์ชันนี้เลยนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับแล้วเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับมันเยอะมากจริงๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากจะลบนะครับเพื่อช่วยให้นะครับมือถือของเรา นะครับไม่หนักไม่หน่วงนะครับ หรือช่วยให้ Play Store นั้นนะครับไม่เก็บประวัติมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถกดติ๊กถูกที่ด้านหลังแบบนี้นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ หรือเราจะกดเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ กดเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่นายช่างจนจะติ๊กถูกแบบนี้นะครับ อันไหนที่นายช่างจนอยากจะเก็บไว้นะครับนายช่างจนก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อันไหนที่อยากจะลบก็กดลบไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าลบปุ่มบนขวานะครับ กดที่คำว่าลบตรงนี้นะครับ แล้วกดที่คำว่านำออกนะครับ แค่นี้นะครับ Play Store ของเรานะครับ ก็จะนำไฟล์เล็กๆพวกนี้ออกไปนะครับ จากมือถือของเรานะครับ ให้เหลือไว้เฉพาะนะครับแอปพลิเคชันที่เราอยากจะติดตั้งอีกนะครับ เราไม่อยากจะลบนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ หรือเอาเราอยากอยากจะนะครับติดตั้งง่ายๆ ไม่ต้องเข้าไปหาใน Play Store นะครับ เราก็ให้เหลือไว้แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะช่วยให้นะครับไฟล์ขยะพวกนั้นนะครับ ไม่อยู่ในมือถือของเราแล้วนะครับ ให้มันลบออกไปนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ใน Play Store นะครับ แล้วการทำงานของ Play Store นั้นก็จะเร็วและแรงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยลบเลยนะครับ เป็นเวลาปี สอง ปีแล้วนะครับ ไม่เคยเข้ามาดูที่ฟังก์ชันนี้เลย ก็ลองเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ลองเข้ามาลบดูนะครับ แล้วก็นะครับเผื่อว่านะครับจะทำให้ Play Store ของเพื่อนๆนั้นเร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้มือถือของเรานะครับเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไฟล์ขยะมีอยู่ทุกที่นะครับนายจนก็พยายามทำทุกคลิปนะครับเพื่อที่จะให้มือถือของเรานะครับทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหน หรืออยากจะให้นายช่างจนทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ